สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Happy คนเลี้ยงหมู ก่อนอื่นเราจะมาแจกรางวัลสำหรับกิจกรรมครั้งที่แล้วนะครับ จากคำตอบของครั้งที่แล้ว คือหมูขี้เล่น หมูปัก และหมูทองปีกขาวนะครับ สำหรับผู้โชคดีที่ตอบถูกสี่ท่านแรกนะครับ คือรายชื่อต่อไปนี้ สำหรับผู้โชคดีนะครับ ให้แอดไลน์และส่ง ยู ไอ ดี นะครับ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้ว ผู้ที่ส่ง ยู ไอ ดี มาทางใต้คลิปมันไม่เด้งขึ้นนะครับ อย่าลืมแคปภาพเพื่อยืนยันสิทธิ์จากในคลิปด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมแจกหมูครั้งที่หกในครั้งนี้นะครับ จะทำการแจกหมูพิเศษ ห้า ตัวสำหรับ ห้า คนแรกที่ตอบถูกนะครับ ก่อนจะถามคำถามในกิจกรรมในครั้งนี้ จะขออัปเดตข่าวสารของฟาร์มก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ฟาร์มเลเวล หกสิบสี่ ใกล้จะได้เปิดฟาร์มที่สองแล้วนะครับ โดยหากคลิปนี้นะครับมีกระแสการตอบรับที่ดี กิจกรรมครั้งต่อๆไปก็จะแจกหมูมากขึ้นนะครับ โดยสำหรับคลิปนี้ไม่ได้แจกรางวัลแค่เพียง ห้า คนแรกที่ตอบถูกนะครับ แต่จะแจกรางวัลเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยนะครับ โดยรายละเอียดจะอยู่ท้ายคลิปเช่นเดิม จากที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้ก็เลยแจกของรางวัลเยอะหน่อย โดยหวังว่าทุกคนไม่กดข้ามคลิปนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำกิจกรรมในครั้งต่อๆไปให้ ต่อไปก็จะเป็นช่วงกิจกรรมแจกหมูครั้งที่หกนะครับ คำถามมีอยู่ว่าในฟาร์มของผมนะครับมีหมูทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว ซึ่งหมูทั้งหมดนี้รวมกันมีตากี่ดวงครับ สำหรับผู้ที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกก็จะได้หมูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะครับ คำถามที่จะใช้ในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรดี โดยผู้ที่ให้คำแนะนำนะครับที่ถูกใจจะได้หมูพิเศษไปเลย สอง ตัวนะครับ และสำหรับรางวัลเพิ่มเติมอันสุดท้ายนะครับ คือรางวัลเกี่ยวกับผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยไม่มีคำถามและไม่มีคำตอบ ซึ่งผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นทุกท่านมีสิทธิ์ได้รางวัลทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้เลยนะครับ